กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ อ่าครับช่วงนี้ตอนนี้นะครับ เวลาประมาณนะครับสามโมงเกือบสี่โมง อ่าแรงนะครับตอนนี้นะครับ อ่ากลับมาพบมาเจอกันนะครับอ่าแอดวิไลขอบอก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ว่านะครับ อ่าละแอดวิไลเพึ่งกลับมาจากบ้านคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับ อ่าเพึ่งกลับมาจากคุณบ้านคุณพ่อเซียนเอเฮ ไปแล้วนะครับบ่พ่อคุณพ่อนะครับบ่พบบ่เจอคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับ แต่ว่าเฮาก็ได้ตัวเลขแนวทางมานะครับ ก็คือคุณพ่อติดธุระด่วนนะครับ อ่าแอดวิไลไปแล้ว คุณพ่อติดธุระด่วนกันเลย นะครับ อยู่ตั้งแต่แม่บ้านเพิ่นนะครับ แต่ว่าคุณพ่อก็ฝากตัวเลขแนวทางมาให้อยู่นะครับ อ่านี่ครับได้มาแล้ว ตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าทั้งชุดล่างชุดบนนะครับ แล้วก็ได้ตัวเลขแนวทางของเจ๊ใหญ่สวนทุเรียนมาพร้อมนะครับอ่า เอฟ ซี ที่ติดตามทางช่องเฮาคือสิรู้กันดี เลขวิ่งเจ๊ใหญ่สวนทุเรียนครับ ตั้งแต่เพิ่นให้มานะครับ ยังบ่ทันหลุดจากงวดนะครับอ่ายังไม่หลุดนะครับอ่างวดนี้ก็ได้มาแล้วเพราะว่า คุณพ่อติดธุระด่วนนะครับ ขอแจ้ง เอฟ ซี ว่าที่ไปสัมภาษณ์สดๆคุณพ่อกัน นะครับ แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับเฮาก็ได้ตัวเลขแนวทางมาให้อยู่เพราะว่า เอฟ ซี คอมเมนต์รอคอยกันหลายนะครับอ่าเพราะว่าแอดวิไลก็ได้มา อ่าแล้วก็สิฟาวอัดแล้วก็ปล่อยคลิปให้ เอฟ ซี เลยนะครับ เพราะว่า เอฟ ซี รอคอยกันหลาย อ่าเพราะว่า อ่าช่วงนี้ก็เป็นอ่าช่วงแรงๆแล้วครับของวันที่ ยี่สิบเก้าย่าน เอฟ ซี หาตัวเลขแนวทางบ่ทันนะครับ เอาคุณพ่อคุณแม่นะครับบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่นะครับ ที่เขามาเบิ่งมาชมนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ให้ทางช่องกันนะครับจะได้มีกำลังแรงใจนะครับ หาตัวเลขแนวทางจากสำนักต่างๆครับเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี ครับน่าเสียดายแอดวิไลก็เสียดายคือกันนะครับ เพราะว่าอ่าขึ้นไปหาคุณพ่อนะครับ อ่าแต่คุณพ่อก็ติดธุระด่วนนะครับ เพราะว่าได้โทรพูดคุยกันแล้วนะครับนัดกันช่วงบ่ายนะครับแอดวิไลไปถึงบ้านคุณพ่อบ่ายโมงนะครับ อ่าบ่ายโมงก็พอดีเจอตั้งแต่แม่บ้านเพิ่นนะครับ ของคุณพ่อเซียนเฮ ก็ได้พูดคุยกับแม่บ้านเพิ่นก็บ่เป็นหยัง นะครับ เพราะว่าแม่บ้านเพิ่นก็ว่าเพิ่นก็ได้ฝากตัวเลขแนวทางมาให้อยู่ว่าอ่าคุณพ่อวิไลสิขึ้นมานะครับอ่าก็เลย ได้ตัวเลขแนวทางครับมาฝากมาตอนกันเอาบ่เป็นหยังครับแม่นสิว่าเฮาบ่ได้สัมภาษณ์สดๆคุณพ่อ นะครับก็บ่เป็นหยังแต่ว่าเฮาก็ได้ตัวเลขแนวทางนะครับ มาฝากมาตอนอยู่นะครับหวังว่างวดหน้านะครับเฮาก็คือสิได้มีโอกาสสัมภาษณ์สดๆกัน อ่ะนะครับ ของคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับเดี๋ยวสิลงให้แต่ก็ตัวเลขแนวทางครับของเจ๊ใหญ่สวนทุเรียนอ่ะงวดนี้เพิ่นก็ให้มากขึ้นกัน เพิ่นฝากไว้น้ำกันเลยนะครับเพราะว่าอ่ะคุณพ่อเซียนเอเฮกับเจ๊ใหญ่สวนทุเรียนนี่เพิ่นรู้จักกันดีนะครับอ่ะผู้ใดไปก็บ่ได้นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางของเจ๊ใหญ่สวนทุเรียนนะครับก็ค่อยติดตามนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลปล่อยคลิปให้นะครับลงคลิปให้อ่าครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลนะครับ สีเขียนตัวเลขแนวทางครับของคุณพ่อเซียนเอเฮ แล้วก็เข้าคอยแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับ อ่า มึกก็อยากแห้งนะครับ เอฟ ซี อ่านาแรงเปียงมึก ซื้อแท่งนึงเขียนบ่ได้เกินสองวันนะครับ เอฟ ซี ก็บ่ได้เขียนหลายนะครับ เอฟ ซี อาจมือนึงก็บ่เกินสามคลิปสี่คลิปนะครับ แห้งแล้วนะครับแป๊บเดียว นานี่ อ่าเป็นนาแรงนะครับก็เปียง อ่าซอเมจิกในจังน้อยก็บ่เป็นหยังครับเว้าให้ เอฟ ซี ฟังซื่อๆ อ่าบอกว่ามันแห้งเร็วซื่อๆนะครับบ่เป็นหยัง นะครับ เซียนเอเฮ ครับ หนึ่ง เมษายน อ่าครับสำหรับผู้รอคอยนะครับได้มาแล้วนะครับ อ่าวิ่งนะครับ เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอเด้อครับเดี๋ยวแอดไปได้เขียนแป๊บเดียวนะครับ อ่าวิ่งนะครับ เดี๋ยวเขียนแป๊บเดียวกันเรียกนะครับ เอฟ ซี อ่ารอสักครู่ อ่าครับถือว่า ตอนนี้แต่ละสำนักต่างๆก็ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกันแล้ว อ่าเลขวิ่งเงินล้านของปูซุ่มเงียบก็ปล่อยไปแล้วเด้อครับ เอฟ ซี ปล่อยไปแล้วนะครับเลขวิ่งเงินล้านสรุปโค้งสุดท้ายเลยคือกัน แนวทางตัวเลขของปู่ซุ่มเงียบนะครับ เข้ากับติดตามคลิปไม่ดีนะครับ นะครับไว้ออกแล้ว ต้องเปลี่ยนซอใหม่อีกครับ เอฟ ซี อย่าง เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เห็นตัวเลขแนวทางว่าชัดนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอพร้อมกันนะครับ ช่วงบ่ายมาอากาศครึ้มครึ้มมืดครึ้มมาอีกนะครับ เอฟ ซี เป็นคือฝนสิตกนะครับ แต่ว่าช่วงเช้าแดดร้อนนะครับ อากาศแปรปรวนมากเลยนะครับ เป็นฟ้ามืดครึ้ม เป็นคือฝนสิตกนะครับ อ่าครับใกล้สิแล้วแล้วเดี๋ยวค่อยแคปหน้าจอพร้อมกัน เอฟ ซี บัดสิสงสัยนะครับทางแอดวิไลลืมบอก ชบาเพิ่นบ่ได้อยู่บ้านนะครับตอนนี้ อ่าชบาเพิ่นไปเปิดร้านส้มตำไก่ย่าง แล้วก็อาหารตามสั่งนะครับแล้วก็ หลายๆอย่างมีก๋วยเตี๋ยวพร้อมนะครับเพิ่นไปเปิดอยู่ อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับชบานะครับ ชบาพารวยเพิ่นไปเปิดร้านอยู่พุ่นนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ลงคลิปให้ เอฟ ซี คือเก่านะครับเรื่องตัวเลขแนวทางนี่เพิ่นก็ยังลงให้ เอฟ ซี อยู่ตลอดนะครับอ่าขอแจ้งให้ เอฟ ซี ได้ทราบกันปัจจุบันบ่เห็นชบานะครับ อ่าชบาเพิ่นไปเปิดร้านนะครับอ่า เอฟ ซี อยู่ อ่าใกล้ๆแถวอำเภอกระนวนนะครับอยู่แถวขอนแก่นนะครับแถวซ้ำสูง นะครับแถวแถวรอยต่อ อ่าทาคันโทแถวกาฬสินธุ์เพราะว่ามันเป็น อำเภอรอยต่อแถวย่างตลาดนะครับหรือว่า เอฟ ซี อยู่ในอำเภอกระนวน นะครับอยากอุดหนุนนะครับ อ่าชบาผ้ารวยนะครับหน้าโรงพยาบาลอำเภอกระนวนเด้อครับ อ่าพิกัดลานเพิ่นก็คือตั้ง อยู่หน้าโรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลอำเภอกระนวนนะครับ อ่า เอฟ ซี ที่อยู่แถวๆนั้นนะครับอยากไปใช้บริการ อ่าอ่าครัวชบานะครับ ขึ้นไปบักใหญ่เห็นชัดเจนเลยนะครับอยู่หน้าโรงพยาบาลอำเภอกระนวนนะครับอ่าขอแจ้งให้ เอฟ ซี ได้ทราบบางท่าน เอฟ ซี สิถามหาชบาไปใช้นอพ่อวิไลนะครับ อ่ามืออื่นนะครับทั้งพ่อวิไลนะครับไปอีกแล้วสิไปฮับเอาน้องผู้ผากลับมาอยู่น้ำครับอ่าขึ้นฮอดขึ้นฮอดน้องผู้ผานะครับสิไปฮับเอาน้องผู้ผากลับมานะครับมืออื่นนะครับก็สิเดินทางไป ทางอำเภอกระนวนนะครับขึ้นฮอดร้านไส้นะครับน้องภูผานะครับอ่ะเขียนเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่เข้ามาแคปหน้าจอแนวทางตัวเลขของคุณพ่อเซียนเอเฮกันนะครับ อ่ะครับแคปหน้าจอนะครับเขียนตัวเลขแนวทางเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณพ่อเซียนเอเฮนะครับหนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับอ่าวิ่งนะครับย้ำว่าเป็นบนนะครับบนนะครับวิ่งไปที่ศูนย์กับหนึ่ง อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอว่าเป็นนะครับฟังแอดวิไลทวนตัวเลขวิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับอ่าบนนะครับวิ่งศูนย์กับหนึ่ง อ่าแต่ว่าเซียนเอเฮนะครับเลขวิ่งนะครับเด่นไปที่ศูนย์ ขออภัย นั่นครับ เอฟ ซี บอกผิดแล้ว เด่นไปที่หนึ่งศูนย์เป็นตัวรองนะครับอ่าเด่นไปที่หนึ่งศูนย์เป็นตัวรองครับบอกผิดบอกถูก ครับแนวทางครับ มีแปดคู่นะครับคุณพ่อเซียนเอเฮจับมาให้แปดคู่ อ่ามีนะครับอ่าเดี๋ยวมีตัวเน้นให้นะครับทวนตัวเลขก่อนมีแปดคู่เดี๋ยวคุณพ่อเซียนเอเฮเด่นตัวใดเดี๋ยวทางแอดวิไลวงกลมให้มาทวนตัวเลขก่อนนะครับ อ่าครับมีสี่หนึ่ง ห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง ศูนย์สี่ศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดนะครับอ่า ตัวเด่นนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับตัวเด่นนะครับอ่าสำหรับชุดบนคุณพ่อเซียนเอเฮเด่นให้สามคู่นะครับเด่นให้สามคู่อ่ามาเบิ่งกันนะครับ อ่าคุณพ่อเซียนเอเฮเด่นนี่ครับ เจ็ดหนึ่ง หกหนึ่ง นะครับเด่นเจ็ดหนึ่งกับหกหนึ่ง แล้วก็อีกคู่หนึ่งครับคู่ที่สามนะครับอ้าว หก ศูนย์ เด่นให้สามคู่นะครับ เอฟ ซี เจ็ดหนึ่งหกหนึ่ง ศูนย์หกนะครับอ่าศูนย์หก อ่า เป็นจังไรครับตัวเลขแนวทางครับถูกอกโดนใจกันบอนะครับ เอฟ ซี ที่รอคอยนะครับอ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลอัดคลิปทำคลิปเสร็จปล่อยให้เลยทันทีนะครับเย็นนี้เลยนะครับอ่าตัวเลขแนวทางครับย้ำว่าเป็นชุดบนนะครับอ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลสำหรับชุดล่างก็สิลงเตียต่อเนื่องกันไปเลยนะครับเพราะว่าต้องแยกคลิปนะครับเพราะว่าเวลา อ่ามันสิกินเวลา เอฟ ซี หลายนะครับอ่าเข้าใจตามนี้นะครับอ่าเดี๋ยวติดตามชุดบนแอดวิไลปล่อยตามหลังไปเลยนะครับ อ่าครับแนวทางนะครับตัวเลข ก็คือ แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ทวนตัวเลขให้ฟังแล้วนะครับอ่าสุดท้ายนี้จากลากันไปครับพบเจอกันในคลิปชุดหลังนะครับของคุณพ่อเซียนเอเฮคลิปนี้เอาชุดบนไปก่อนโศกๆมันๆลำรวยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ